ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดมุ่งปรับทิศทางการจำหน่ายข้าวหอมมะลิร้อยเอ็ดสู่ตลาดออนไลน์ วันจันทร์ที่ 14 พฤษภาคม 2564 นายชยันต์ สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมหารือการส่งเสริมการจำหน่ายข้าวหอมมะลิผ่านตลาดออนไลน์ณห้องประชุมพระเวสสันดรชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีนายธินกรอ่อนประทุมคณะทำงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์หัวหน้าส่วนราชการผู้แทนภาคเอกชนและเครือข่ายที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดเข้าร่วมประชุม การประชุมในครั้งนี้เป็นการหารือถึงการส่งเสริมการจำหน่ายข้าวหอมมะลิของจังหวัดร้อยเอ็ดผ่านช่องทางตลาดออนไลน์ทั้งในประเทศและต่างประเทศตามนโยบายของรัฐบาลโดยกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มุ่งส่งเสริมการจำหน่ายสินค้าเกษตรผ่านช่องทางตลาดออนไลน์โดยเฉพาะข้าวหอมมะลิที่เป็นที่ต้องการของตลาดต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศจีนจังหวัดจะมุ่งเน้นส่งเสริมการจำหน่ายข้าวหอมมะลิผ่านตลาดออนไลน์ข้าวที่จะนำมาจำหน่ายนั้นจะต้องกำหนดให้เป็นข้าวหอมมะลิที่ปลูกในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดและสีโดยโรงสีที่ได้มาตรฐานในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดและกำหนดใช้ packing เดียวกันทั้งจังหวัดที่จะใช้ในการจำหน่ายข้าวหอมมะลิผ่านช่องทางออนไลน์พร้อมทั้งกำหนดให้มีการจัดทำตราสัญลักษณ์หรือแบรนด์ข้าวหอมมะลิของจังหวัดเพื่อใช้ในการจำหน่ายดังกล่าวด้วยทั้งนี้นายชยันต์ สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่าข้าวหอมมะลิถือเป็น Product Champion ของจังหวัดร้อยเอ็ดมาอย่างยาวนานและอาชีพทำนาถือเป็นอาชีพหลักของเกษตรกรในจังหวัดร้อยเอ็ดประกอบกับตลาดปัจจุบันไม่เอื้อต่อการกระจายรายได้สู่เกษตรกรมากนักจังหวัดร้อยเอ็ดจึงมุ่งปรับเปลี่ยนทิศทางการจำหน่ายข้าวหอมมะลิสู่ตลาดออนไลน์เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรทำให้ข้าวสามารถส่งถึงมือผู้บริโภคได้โดยตรงโดยไม่ต้องผ่านตัวกลางหลายช่วงดังที่เคยเป็นมาซึ่งปีนี้ถือเป็นปีแรกที่จังหวัดร้อยเอ็ดจะส่งเสริมให้มีการจำหน่ายข้าวหอมมะลิผ่านตลาดออนไลน์โดยความร่วมมือกับกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สำหรับข้าวหอมมะลิที่จะนำมาจำหน่ายผ่านช่องทางตลาดออนไลน์ที่จังหวัดร้อยเอ็ดกำลังขับเคลื่อนอยู่นี้จะมีการคัดเลือกข้าวโดยแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อพิจารณาคัดเลือกเพื่อให้ได้ข้าวที่มีคุณภาพมาตรฐานและเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภคเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าข้าวที่มีการสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์เป็นข้าวจากจังหวัดร้อยเอ็ดโดยแท้จริงผลิตปลูกโดยเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด สีโดยโรงสีในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดและจำหน่ายโดยจังหวัดร้อยเอ็ด ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ดรายงาน